ชาวเน็ตแนะช่อง 3 ดู แค้นรักสลับชะตาตัวอย่างคำว่าละครสนุก ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ด้วยความประทับใจสำหรับแค้นรักสลับชะตาทางช่อง 3 โดยผู้จัดอ้อมพิยดาที่เปรี้ยงปร้างไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งกระแสและเรตติ้ง เพราะนอกจากจะกวาดคำชมถล่มทลายแล้ว เรตติ้งก็ยังดีงามอีกด้วยล่ะค่ะ โดยสัปดาห์นี้ทำสถิติไปที่ 4.04 4.6 และตอนจบก็ไปที่ 4.5 เรตติ้งเฉลี่ยได้ไป 3.21 กระโดดพรวดพราดขึ้นแท่นอันดับที่ 2 เรตติ้งสูงสุดละครหลังข่าวของช่อง 3 ครึ่งปีแรก เป็นรองแค่เมียจำเป็นเท่านั้น วันนี้แฟนละครช่อง 3 แห่แนะนำควรดูเป็นละครตัวอย่างเขียนบทละครให้สนุกจากแค้นรัก ว่าทำอย่างไรถึงตรึงคนดูได้อยู่หมัดตั้งแต่ซีนแรกจนซีนสุดท้าย ทั้งๆที่ดารานำแสดงก็เป็นเรทพระนางธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ระดับท็อปที่ช่องจัดเกรดให้ แต่ทุกคนทั้งน้ำตาล อเล็ก กระทิง และบัวตีบทแตก ดึงเสน่ห์ออกมาจนคนดูตกหลุมรักได้ โดยไม่ต้องมีความรุนแรง ฉากเลิฟซีนยั่วเพศ ฉากตบตีแย่งผู้ชายให้ระคายสายตา ฉากจูบที่เป็นจูบแบบละมุนอบอุ่นของคนรักกันจริงๆ โดยตัวอย่างเช่น ช่อง 3 ควรจะให้ความสำคัญกับบทเป็นอันดับแรกเลย เป็นตัวอย่างของละครที่ได้ดารานำท็อปมาแสดงกระแสแต่ก็โดนกระแสตีกลับเพราะบทป่วยมาก ควรหันกลับมาดูแค้นรักสลับชะตาตอนจบ ที่เป็นตัวอย่างของคำว่าบทดีมีชัยไปกว่าครึ่ง บทละครดีดาราก็จะเด่นไปด้วย ที่สำคัญ EP แรกคือตีหัวเข้าบ้านอย่างจัง ยกมงให้ผู้จัดคนเขียนนักแสดงและทีมงานคือทุกอย่างมันลงตัวไปหมดอะสนุกภาพสวยบทดี เข้าถึงตัวละครไม่ล้าหลัง อินสุดไรสุดอะชอบมากบอกเลยเรื่องนี้ต้องได้รางวัล งานมงต้องมาแล้วจ้า สิ่งดีๆที่จะหาได้ในประเทศตอนนี้ก็คงจะมีแค่ละครน้ำดีแบบนี้แค่นั้นสินะ แต่คือฟินมาก เอาจริงเขินหมอนขาดหมดแล้วตอนนี้ บทสรุปเรื่องนี้คือทุกคนคลั่งรักจบ คว้าเรตติ้งแล้วยังคว้าหัวใจคนดูได้อีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ